อาจารย์มาถึงที่วัดพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง อาจารย์ก็จะมาหาว่า ลำปางเนี่ยทำไมจังหวัดนี้ถึงชื่อว่าลำปางเนาะแต่ก่อนจะไปหาความหมายของจังหวัด ให้เราดูก่อนว่า มาที่วัดพระธาตุลำปางหลวง แต่ว่า เราก็แปลรหัสได้ละคำว่าหลวงนี่ก็คือใหญ่กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยนะ พระธาตุลำปางหลวง มีอีกข้อความหนึ่งที่จะให้เราดูนะเวลาเรามาที่วัดต่างๆเขาถ้าเขาเขียนนะอย่างเช่นวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้ววงเล็บมอม้าจุดอย่างนี้นะนั่นหมายความว่าวัดเนี้ยสังกัดมหานิกายนะเพราะว่าพุทธศาสนาในประเทศไทยเรามีสองนิกายนิกายธรรมยุตกับมหานิกายนะอันนี้ก็ตำบลปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเนาะ นะมีสองนิกาย นิกายมหายานไม่ใช่มหานิกายนี่ก็ มาตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ มาตั้งแต่ต้นแต่ว่าธรรมยุตนี่เริ่มในสมัยรัชกาลที่3นะรัชกาลที่3โดยร.4เป็นผู้ ริเริ่มสถาปนาขึ้นมาเนาะ อันนี้เราก็มาที่ พระธาตุลำปางหลวงเข้าทาง ประตูกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ประตูกำแพงเป็นประตูกำแพงชั้นนอกเดี๋ยวยังจะมีชั้นในอีกเดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหม ที่ลำปางนี่ มีชั้นนอกชั้นในนะฮะ ชั้นนอกชั้นใน สัญลักษณ์ลำปางก็จะ เกี่ยวกับไก่เนาะแต่อีกอันหนึ่งที่ว่าที่พระธาตุก็คือม้านะฮะ สัญลักษณ์ลำปาง ไก่กับม้าเนาะม้ายังอยู่ถึงปัจจุบัน แล้ว เราดู อ๋อ สาธุอันนี้เจ้าพ่อ อะไรนะเจ้าพ่อ ข้อมือเหล็กใช่ไหม อ๋อพญาทิพย์ช้าง นะไม่ใช่ ข้อมือเหล็กนะครับพญาทิพย์ช้าง อันนี้ก็มีปืนบะแต๊บนะครับสมัยโบราณละปืนบะแต๊บ ผมยังเคยเห็นของจริงและจับของจริงนะแต่ยังไม่เคยใช้ของจริงตอนนั้นนี่ก็ป้าอุ้ยกับน้าเนี่ยมีนะ เป็นบะแต๊บ ไปไหนรอบนี้นี่เจอหมานะ เจอหมา
นี่มันประเทศไทยนะครับมันก็เลยมีหมา เยอะมากเลย
เดี๋ยว
เราลงมาครับ
รอ เกี่ยวไว้ตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้ เจ้าแม่
ผมลืมบอกว่าผมเอาไมค์แบบที่หนีบมา
มาแบบที่หนีบคือยังไง เดี๋ยวมันตั้งนี้มันมีตั้งขึ้นนะ ขึ้นตั้งนี้อะ ฮันนี่ปิด อ๋อ โอเค โอเค อีนั่นแดงไปก่อนนะ ไปละ โอ้ มาที่นี่นี่มีต้นตาลเยอะนะฮะ พระธาตุลำปางหลวงเนาะ เข้ามานี่ โอ้ ต้นตาลนี่สูง สูงนะ เขาบอกว่าเดินเนี่ย ให้เดินตามฟุตบาทนะ ไม่งั้นนี่ อันนี้มันจะตกใส่หัวได้ อ่ะ ที่ทางวัดเขาแนะนำนะครับ ที่ว่าสักการะบูชาพระธาตุลำปางหลวง จะโชคดีตลอดชีวิตเนาะ บูชาหลวงพ่อทันใจ จะสมใจใฝ่อ้างดังปรารถนา สักการะบูชาพระเจ้าองค์หลวง ชีวิตจะโชติช่วงตลอดกาล สักการะบูชาพระนาคปก จะปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย สักการะบูชาพระเจ้าล้านทอง จะสดใสชื่นชีวี สักการะบูชาพระเจ้าสำริด วิหารน้ำแต้ม ชีวิตจะรุ่งเรืองไม่เสื่อมคลาย เชิญทางนี้ครับ ทางนี้เราก็ไปทางนี้เลยนะฮะ ว่าก็จะเห็นว่า โอ้ ต้นโพธิ์นี่นะครับ คนเขาก็มาค้ำชูเยอะนะ อันนี้นี่ก็เอาเสาหรือเอาไม้ต่างๆ นี่เนาะ มาค้ำต้นโพธิ์นี้ก็เป็นนิมิตหมายว่าเราจะค้ำชู ค้ำจุนพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม เจริญคุณงามความดี ให้พระศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ยั่งยืนสืบต่อไปให้ครบ 5,000 ปีนะ ศาสนานี้ช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมายนะ นี่เราก็ต้องช่วยกันทะนุบำรุงพระศาสนา ส่งเสริมคนทำดีสืบพระศาสนา ส่งเสริมตนเองทำดีเจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าและเผยแผ่ธรรมะ ต้นโพธิ์ที่อยู่พระธาตุลำปางหลวงเนี่ยนะ ตามที่ประวัตินี่ก็บอกว่า โอ้ นะฮะ ต้นโพธิ์นี้มาจากประเทศศรีลังกานะ เมื่อ พ.ศ. 2019 นะ ปลูกตั้งแต่สมัยพระเจ้าติโลกราช ซึ่งในสมัยพระองค์ได้ส่งพระอุตตมปัญญาเถระไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ประเทศลังกา ศรีลังกาเนาะ เมื่อกลับมาได้นำกิ่งต้นโพธิ์ศรีลังกา มาปลูกที่วัดมหาโพธาราม วัดเจ็ดยอด และที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ซึ่งเป็นที่พำนักของพระสงฆ์นิกายลังกาใหม่ ถือว่าเป็นต้นโพธิ์รุ่นที่ 4 โอ้ รุ่นที่ 4 ของพระพุทธเจ้านะ รุ่นแรกนี่ตายไป รุ่นที่ 2 ขึ้นมา รุ่น 2 ตายไป รุ่น 3 อันนี้รุ่น 4 นะครับ ความหมายคือเป็นเช่นนี้นะ อันนี้ก็ เจลพระราชทานล้างมือเชิญหยิบได้ฟรี แล้วนี่ก็เป็นน้ำที่จะส่งเดี๋ยวเราดูอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเรา ขากลับเราก็มาทางนี้
เงินของท่านก็จะเป็นปัจจัยต่อพระป่าลอยฟ้านะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนจะมีรูปพญานาคอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็จะมีเงิน
เริ่มเข้าสู่ ประตู
กินริบๆจะย้อยลงมาผิวสวัยไปมาอยู่นะครับ
เป็นยก
อันนี้ก็จะเป็นผ้าป่าลอยฟ้าท่านใดที่มาถึงแล้วมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญ
อ๋อ โอ้พระธาตุลำปางหลวงนี้ก็
ก็ขอเชิญนะครับมาต่อยอดกันได้เลยนะครับ
ดูแล้วก็จะเน้ นเกี่ยวกับ
20 บาทก็ได้ 50 บาทก็ดี
ความโบราณฮะ หลังคานี่
หรือว่าจะเป็น 100 200ก็แล้วแต่ท่านจะทำบุญนะครับ
ก็ยังเป็นไม้อยู่ เป็นไม้ เดี๋ยวจะให้ดู
เราทำบุญ
ให้ดู
เรามาทำบุญกับองค์พระธาตุลำปางหลวงก็ขอเชิญนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม้ละ
ซึ่งองค์พระธาตุลำปางหลวงนี้ซึ่งกล่าวตามตำนานของล้านนานะครับได้กล่าวว่าเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดปีฉลูนะครับเป็นองค์พระธาตุ
เป็นเซรามิกละ เป็นแผ่น อ๋อ แต่ อุโบสถนี่ยังคงเป็นไม้อยู่ฮะ
ที่บรรจุพระเกศาพระนาราข้างขวาพระสอลำคอด้านหน้าด้านซึ่งองค์ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้ สร้างว่าพ.ศ. 2039นะครับวันนี้ท่านมาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็
ขอสรรเสริญไหว้บูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมีโพธิปัญญา ตรัสรู้ธรรม รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งอย่างท่องแท้ในธรรม ทรงเป็นสัพพัญญู รู้เหตุที่เป็นมา รู้เหตุที่เป็นอยู่ รู้เหตุที่จะเป็นไป ของสัตว์โลกทุกชั้นภูมิ ทรงมีพระมหาปณิธาน สัมมาสัมโพธิญาณ จิตจาคะ เสียสละความสุขส่วนพระองค์ ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ทรงเป็นบรมครู เป็นมหาคุรุ เป็นศาสดา เป็นแบบอย่าง เป็นอุทาหรณ์ รับวิบากเพื่อที่จะเรียนรู้ สั่งสมบารมี ภัควา สรุปเป็นหลักการ หลักธรรม หลักวินัย หลักคำสั่งสอนต่างๆ แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม เพื่อโปรดสัตว์ทั้งสามโลก โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาล เพื่อให้เข้าใจชีวิต ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ อยู่ให้รอด อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ดี นำชีวิตไปสู่สันติสุข รู้จักบริหารกรรม อย่างถูกต้องในธรรม สิ่งใดผิดรู้จักแก้ สิ่งใดถูกทำเพิ่มเติม มัชฌิมาปฏิปทา ในการเข้าใจภวธรรมนั้นๆ บริหารจัดการสมควรแก่เหตุ ในภูมิภวธรรมนั้นๆ ด้วยน้ำพระทัยที่ตั้งมั่น ไม่อคติลำเอียง จริงจัง จริงใจ เด็ดขาด ตถาตา เป็นเช่นนี้ในธรรมแล สาธุ ขอสรรเสริญไหว้บูชาพระธรรม ธรรมเป็นขบวนการก่อเกิด ทุกสรรพสิ่งในธรรม ด้วยวิถีแห่งธรรม พลังธรรม พลังแห่งการก่อเกิด ดำรงรักษาอยู่ แปรเปลี่ยนไปตามภวธรรม และเปลี่ยนแปลง สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเกิดจากธรรม ดำรงในธรรม เปลี่ยนแปลง ดับแปรเปลี่ยนในธรรม เกิดเส้นทางแห่งความเป็นมา เป็นอยู่ และเป็นไป ก่อเกิดเป็นธรรมชาติ เป็นนาม เป็นรูปธรรม ก่อเหตุก่อผล แบ่งเส้นแบ่งสาย สัมมามิจฉา ธรรมบริหาร บริหารธรรม รับด้วยปัญญา พิจารณาด้วยวิธีแห่งโยนิโสมนสิการ ด้วยหลักอริยสัจสี่ นำไปสู่ความรู้แจ้งแห่งอริยสัจของธรรมต่างๆ สรรพสิ่งต่างๆ วัตถุต่างๆ สรรพสัตว์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ ด้วยอริยสัจสี่ รู้แจ้งแห่งเหตุและผล
เดี๋ยวดู รอยกระสุน
คือรู้เหตุแห่งการเกิด
ของหนานทิพย์จ้าง
รู้ผลแห่งการเกิด
อยู่ตรงไหน
จึงจะเรียนรู้เข้าใจเหตุและผล
รอยกระสุนอ๋ออยู่ตรงนี้
นำไปสู่การแก้ไขเหตุและผล
รอยกระสุนของพญาหนานทิพย์จ้างวีรบุรุษแห่งนคร
ขจัดปัญหาทุกข์ต่างๆได้ ซึ่งนำไปสู่ผลที่ดีขึ้น
ลำปางของเรา ต้นตระกูลณลำปางณลำพูนณเชียงใหม่ณ
ใช้สติสัมปชัญญะ วิธีโยนิโสมนสิการ
เชื่อเจตนยิงท้าวมหายศแม่ทัพเมืองลำพูนซึ่งเป็นเมืองของพม่าตายลูกปืน
คือคิดพิจารณาตั้งแต่เหตุไปถึงผล ผลไปถึงเหตุ
รั่วทองเหลือง 300ปีตรงนี้
ให้ครบวงจร ตามภวะแท้จริงแห่งธรรม
โอ้ใส่มือกันมาแล้วมาสู้
ดังนี้แล
ถึงนี่เลย
สาธุ
ให้ลูกปืน
ขอสรรเสริญไหว้บูชาพระสงฆ์
เข้าใกล้อีกครั้งหนึ่งนะให้ดู
พระสงฆ์เป็นผู้มีจิตปวารณาตน เพื่อศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เรียนรู้ เข้าใจ รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งปฏิบัติแล้ว จึงนำธรรมะเหล่านั้นมาเผยแพร่ สั่งสอนให้ชาวบ้านรู้ประจักษ์ในธรรม ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เพื่อดำเนินชีวิต นำไปสู่การปฏิบัติ แก้ไขชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ถูกต้อง แก้ทุกข์มีสุขได้ ช่วยเหลือประชาชนและสัตว์โลกทุกชั้นภูมิ พระสงฆ์เป็นครุอุทิศตน
จาคะเสียสละความสุขส่วนตน ยังประโยชน์สุขผู้อื่น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูกต้องในธรรม เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้ชาวบ้านนำไปปฏิบัติถูกต้องในธรรม ด้วยการนำพา อบรมบ่มเพาะ ชี้แนะสั่งสอน จุงนำพา เอื้อเกื้อกันส่ง เป็นครูผู้ตรวจสอบ เป็นแม่พิมพ์ แม่แบบ แม่อย่าง เพื่อสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม จรรโลงคุณงามความดี สืบเนื่องต่อกันไปมิได้ขาด อย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาด สาธุ ณ โอกาสบัดนี้ ลูกขอรับพร รับคำสั่งสอน รับคำชี้แนะต่างๆ ธรรมะต่างๆ รับปัญญาในการบริหารชีวิต ให้เข้าใจชีวิต ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ ที่ถูกต้องตามธรรม ด้วยการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรม รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งอย่างถ่องแท้ในธรรม ลูกขอได้รับปัญญา เข้าถึงสัจธรรม รู้แจ้งมรรคผลแห่งธรรม ธรรมชาติต่างๆ ศาสตร์วิชาความรู้ต่างๆ ในการดำเนินชีวิต ธุรกิจหน้าที่การงาน อย่างถูกต้องในธรรม และทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นผ่านพ้น สำเร็จลุล่วงทุกประการนี้แล บัดนี้ ลูกขอตั้งปณิธาน เจริญรอยตามพระพุทธองค์ ยึดถือพระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณ เป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธองค์ และเจริญพรหมวิหารสี่
อันนี้ต้นขนุนจามเทวีนะฮะ
ของพระพรหมธาดา 1. เมตตา
พระนางจามเทวีปลูกขนุน
รัก เห็นอกเห็นใจ เห็นความทุกข์ของผู้อื่น เห็นความด้อยของผู้อื่น มีความสงสารต่อกัน เอื้อต่อกัน อยากจะให้สนองเขา สนองในสิ่งที่เขาต้องการ มีความปิติดีใจที่จะให้เขามีความสุข 2. กรุณา มีใจจะช่วยเหลือและแบ่งปัน เกื้อหนุนกัน เข้าไปช่วยเหลืออย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่หวังสิ่งตอบแทน 3. มุทิตา มีความปรารถนาดีต่อกัน ยินดีไม่อิจฉา สาธุต่อผู้ได้ดี ไม่ให้ร้ายกล่าวโทษผู้อื่น ไม่ซ้ำเติมผู้อื่น ให้โอกาส ให้อภัย ให้อโหสิต่อกัน เคารพซึ่งกันและกัน มีความปรารถนาดีอย่างไม่หวังผลประโยชน์ต่อตนเอง อย่างมีเงื่อนไข ดีก็สรรเสริญ ตกทุกข์
ในช่วงนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินทางมาถึงก็ขอเชิญนะครับ
ก็เห็นใจ ให้โอกาสไม่ซ้ำเติม 4. อุเบกขา รู้แจ้งแห่งภวธรรมนั้นๆยอมรับภวธรรมนั้นๆ
มาร่วมกันทำบุญผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
กระทำตามภวธรรมนั้น
ซึ่งเราก็จะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง
ๆรู้และเข้าใจยอมรับความจริงแห่งภวธรรมนั้นๆ
ซึ่งเราจะได้ถวายในวันนี้นะครับ
คือ
เมื่อท่านมาถึงแล้วมีจิตศรัทธาจะมาร่วมทำบุญ
แล้วแต่เหตุเป็นเช่นใด ยอมรับผล ยอมรับในผลนั้น
ในการถวายผ้าป่าลอย
เหตุย่อมเป็นไปตามผลนั้น
เชิญนะครับ
สร้างเหตุเช่นใด ย่อมเป็นไปตามผลแห่งเหตุเช่นนั้นๆ มีปัญญาที่รู้เข้าใจธรรมชาติ ยอมรับความเป็นจริง เป็นไปตามวิถีแห่งธรรมนั้นๆ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความเห็นทิฏฐิของตน และปล่อยวางสิ่งต่างๆ ยอมให้เป็นไปตามวิถีแห่งธรรม ไม่มีอคติลำเอียง มีความยุติธรรม เจริญพลังธรณีวิหารห้า เป็นพลังแห่งความอุ้มชูให้เจริญขึ้น 1. อุ้มชู 2. หล่อเลี้ยง
ก็มาต่อยอดกันได้เลยนะครับ
3. ดำรง 4.
เราเหลือเวลาอีก
รักษา 5.
20 นาทีก็จะถึงเวลา
คุ้มครอง ลูกจะหมั่นเจริญภาวนาเจริญบุญกุศล
ที่เราจะได้ร่วมกันตีผ้าป่าลอยฟ้านี้ขึ้นไปถวาย
เจริญพระศาสนา เจริญพรหมวิหารสี่
ถ้าท่านมาถึงแล้วท่านจะทำบุญต่อยอด
เจริญพลังธรณีวิหารห้า ด้วยจิตศรัทธาที่ตั้งมั่น
ผ้าป่าลอยฟ้าก็มาด้านที่ใต้วิหารหลวงนี้เลยนะครับ
มีความยินดี มีปิติที่จะบำเพ็ญมากขึ้น
ต่อยอด
จะประพฤติปฏิบัติตน ด้วยฐานจิต อกเขาอกเรา เอื้อเกื้อกัน ให้อภัยไม่ถือสา ด้วยจิตหัวใจห้า กตัญญู ศรัทธา เชื่อมั่น หนักแน่น มั่นคง ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันไป มิได้ขาด อย่างจริงจัง จริงใจ เด็ดขาด ลูกจะไม่เบื่อหน่ายต่อการสร้างเหตุดี จะมีปิติในการบำเพ็ญมากขึ้น จะศรัทธามั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำ ไม่หวั่นไหวไปตามภาวะการแห่งธรรม สร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอน เราทำดีอย่างจริงใจ ฟ้าดินย่อมรับรู้ ถึงแม้เราไม่ได้ขอ ฟ้าดินก็ยังต้องช่วย นี่คือปรมัตถสัจธรรม ด้วยบารมีแห่งองค์พ่อพรหมธาดา ด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธธรรม ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล โปรดเมตตาประทานทิพยาน มหาพลังทั้ง7ประการ 1. พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ 2. พลังแห่งความมงคล 3. พลังแห่งชีวิต 4. พลังแห่งปัญญา 5. พลังแห่งความสำเร็จ 6. พลังก่อเกิดสร้างสรรค์ 7. พลังมหาจักรวาลทั้งปวง มหามงคลตลอดสัปยะ สำเร็จทุกการและการ โอมสารณะสัปยะบรรลุสำเร็จสวหะนมหา โอมทุกพลังเอื้อเกื้อกันพึ่งพากันเป็นสรณะ
อ๋ออันนี้นี่เป็นศาลาสองชั้น
จนเป็นหนึ่งเดียว
สองชั้นเนาะ
ถึงพร้อมที่จะปฏิเวทวิวัฒน์
อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ
ถึงจุดสัปยะ บรรลุ สำเร็จมรรคผลเป็นรูปธรรม
โอ้แต่ ข้างๆก็เริ่มแตกร้าวละ
ก่อเกิดเป็นผลเป็นอานิสงส์โอมสำเร็จ ด้วยกุศลนี้ โปรดอุ้มชูชีวิตให้เจริญขึ้น ขอให้ลูกมีสติปัญญา
เอ๊ะแต่ก่อนเคยเข้าไปที่ไหนไม่รู้
แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำเร็จ
จำไม่ได้ละนะ
มีดวงตาเห็นธรรม
ผ่านมาประมาณสัก8 ปี
มีคุณธรรมที่ดีความคิดดีจิตวิญญาณดี
ความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่าน
ตั้งจิตขอสิ่งใด ขอให้ได้สำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนาไว้
อ๋อที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต อ๋อ
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดี โชคลาภมั่งมี อายุมั่นขวัญยืน วาสนาเสริมส่ง
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรง ค้าขายดี การงานการเงินไม่เป็นอุปสรรค สำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ สาธ
อืมุ อันนี้ก็ร่มรื่น ด้านบน อ๋อนี่ต้นอะไรผมพูดนะฮะ โอ้ พลิใบไม้ออกหมดเลย นะ โอ้ ที่นี่ นับถือ การค้ำต้นโพนะ เป็นบุญเป็นกุศล ในเมื่อเรามีจิตเป็นนิมิตหมายสื่อถึงว่าเราได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเราก็ต้องมีพฤติกรรมในการสืบพระศาสนาด้วยนะ โอ้ยควันปุกปุยเลย ควันปุกปุย อ๋อ เดี๋ยวห่มผ้าพระธาตุด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเราจะมาห่มผ้าพระธาตุนะฮะ ห่มผ้าพระธาตุกัน เดี๋ยวถวายพระองค์พระธาตุด้วย
ยาปาตุภูตา อตุลานุภาวา จิรัง ปติฏฐา ลัมภกัปปะปุเร เทเวนะคุตา อุตตราภิไทยา นะมามิหันตัง วรชินะธาตุง กุมารกัสสปะ นะราตธาตุโย เมขิยะมหาเถโร กะนะธาตุง ทะเปติ มหาฐาเน เจติยังปูชิตา นรเทเวหิ อหังวันทามิธาตุโย ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระธาตุเจ้าลำปางหลวง พระพุทธองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งปวง มหาเทพ มหาเทวี องค์เทพทุกท่าน พระโพธิสัตว์ทุกองค์ เทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าดอย เจ้าไร่เจ้านา เจ้าธาตุเจ้ารู เจ้าถ้ำเจ้ารู เจ้าธาตุทั้งสี่ เจ้าที่ทุกๆ ท่าน ด้วยจิตศรัทธา สาธุ บัดนี้ขอบารมีพระธาตุเจ้าลำปางหลวงโปรดเมตตาประทานทิพยานประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับสานุศิษย์พ่อปู่ฤาษีสมิงไพร บ้านสันติแก้ทุกข์ 32 อาจารย์พรหมสิทธิ์ ทิพย์ธาดาวงศ์ ผู้แก้กรรมตั้งศาลบวงสรวงดูดวง ผู้ถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ธรณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้เจริญพรหมวิหารสี่ ผู้เจริญธรณีวิหารห้า ผู้ร่วมบุญทุกๆ คน ขอรับพลัง มหาพลังทั้งเจ็ดประการ หนึ่ง พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ สอง พลังแห่งความมงคล สาม พลังแห่งชีวิต สี่ พลังแห่งปัญญา ห้า พลังแห่งความสำเร็จ หก พลังก่อเกิดสร้างสรรค์ เจ็ด พลังมหาจักรวาล มหามงคล ตลอดสัพพยะ สำเร็จทุกการและการ ขอให้แคล้วคลาดปลอด ขอให้อุ้มชูชีวิตให้เจริญขึ้น แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดี โชคลาภมั่งมี อายุมั่นขวัญยืน วาสนาเสริมส่ง สุขภาพแข็งแรง สุขสันติสุข สันติสันติสุขเทอญ โอ้โห ปราสาทนะครับ เขาเรียกว่าปั้นได้อย่างวิจิตรนะครับ ตกแต่งทุกอย่างเลยนะฮะ โอ้ ปิดประตูละ คงจะให้ออกทางเดียว โอ้ มาฆบูชา เมื่อกี้เราได้ถวายผ้าห่มพระธาตุลำปางหลวง ถวายเป็นพุทธบูชาในเนื่องในวันมาฆบูชาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้ทุกคนสาธุเนาะ อนุโมทนากับผ้าห่มพระธาตุผืนยาวผืนใหญ่นี้นะ สาธุ วัดนี้ก็จะปิดประมาณ 5 โมงนะครับ ก็ปิดเช้าพอสมควรนะ เรามาตอนนี้ก็ 5 โมงละนะ ปิดประตูปิดอะไร เดี๋ยวเราเปิดประตู เขาปิดแต่ยังไม่ล็อกนะ ฮะ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้จ้วยตังปุ้นมาแล้วครับ
แค่นี้สักใบก็ได้ไง
อ๋อ โอเคอ่ะ อ๋อ มาลำปางแล้วก็มาเจอพบกับรถม้า อาจารย์ก็จะมาซื้ออาหารม้าเนาะ เรามาที่พระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง ควรมาซื้ออาหารม้า ไม่มากก็น้อย ก็
นี่นะครับ เป็นยามา
มาแล้ว
เนาะ อันนี้เราก็มาทำบุญ มาก็ได้กิน เมื่อกี้นี่กินตัวนี้เราจะก็มือตัวนี้ จะไปเอามือตัวนึง ไป โอ้ มาดำ กิน เออ โอ้โห อ่ะ โชคดี โชคดีเนอะ โชคดี มีความ
ลูบหัวหน่อยสิ ลูบหัวหน่อยสิ
ฮะ
ลูบหัว
อันนี้
ลูบได้
ผมคุ้นเคย อันนี้ลูบหัวได้ก็ครับ
ลูบแบบหน้าผากอะ
ลูบบ่ได้ เห็นไหม บ่ได้ เพราะว่ามันบ่ชิน เดี๋ยวมันตื่น ตื่นมาเดี๋ยวนะครับ มีอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเขาลูบหัว ม้าจะตื่น พอตื่นแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะวิ่งใส่นู่นนี่ เพราะว่าม้าขี้ตื่น เขาเรียกม้าฮี่ฮี่นะฮะ ฮี่ฮี่มันก็จะตื่น แล้วก็เดี๋ยวก็จะดีดละนะ เพราะอย่างหนึ่ง กลัวมันตื่น เขาก็จะปิดบังตานะ ม้า ถ้าเราดูหนังจีนบางเรื่องนะ เขาจะปิดตาม้าแล้วก็ตีแส้ แล้วก็มันก็จะวิ่งไปด้านหน้าอย่างเดียวนะ ไป
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ได้ ได้ รู้ละ ขอบคุณ